สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณบูธ SCG Packaging ในงาน Thaifex สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งภายในบูธแห่งนี้มีการนำเอานวัตกรรมบรรจุภัณฑ์อาหารรูปแบบใหม่ล่าสุด มาจัดแสดงไว้อย่างมากมายเลยครับ แต่ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ตามผมไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ที่บูธของ SCG Packaging ได้จัดแสดงขึ้นภายใต้แนวคิด Answers for Food Industry คำตอบให้กับอุตสาหกรรมอาหาร โดยได้นำเสนอนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์อาหาร เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในทุกรูปแบบครับ โดยเน้นประโยชน์ใช้สอย สะดวก ทันสมัย เก็บได้นาน ปลอดภัยต่อสุขภาพ และที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และภายในบูธยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อป โดยเชิญ สอง กูรูด้านอาหารและครีเอทีฟมาร่วมกันสร้างสรรค์เมนูอาหารสไตล์ญี่ปุ่นฟิวชั่นแบบใหม่ ที่เสิร์ฟมาในบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมแบบไม่ซ้ำใครอีกด้วยครับ และที่สำคัญนะครับ ภายในบูธของ SCG Packaging ยังมีบริการออกแบบและผลิตบรรจุภัณฑ์โดยนักออกแบบมืออาชีพ เพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้ที่กำลังมองหาบรรจุภัณฑ์เพื่ออนาคตในธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ